เดี๋ยวให้คิดอยู่ด้วย ก็ดูด้วยกันนั่นแหละค่อยก็ไม่ได้ไปไหน แต่วันนี้มันไม่อยู่
นอนเว้นอยู่
อ่า
อะไร
เออนอนเว้นอยู่
ก็ว่าหาแต่ พ่อก็ได้ ให้พรนิดหน่อยอยู่สิแล้วให้พรมาถือทาง
นั่น
การนอนหลับก็ดี
นอนหลับที่
การนอนตื่นสายก็ดี อ่าเห็นบ่ยังหักยังแพงอยู่เด้เห็นบ่น่ะ
เอ อ
เอ้
เอ้ยแม่แม่แม่อีโพะเบาอีโพะเอาแล้ว
ย
ทำเป็น
สำลักเลยเห็นบ่
อืม
อ่า อ่า
เอาอิ่มแล้ว
พ่อฟื้นเติมหวาน
ให้พอทั่ว
คนเดียวเหรอย่า
เออเราลำผู้เดียวแล้ว
นั่งลง นั่งลงนั่งรอ นั่งลงเร็ว เร็ว
อ่ะคายอะไรคายก้อนหินออกมาเอา
ก้นขวด
ไม่กินก้อนหินมาเหรอ
เขายากนี่มันบ่กิน
นั่งรอก่อนเร็วนั่งลงเร็ว
บ่ทันเห็นเขามาเลยเดี๋ยว นึกว่าเขาละมาแต่เช้า แสดงว่าเฮ็ดเครื่องมือก็แล้วเขาว่ามาทาน
แล้วก็ปูถ่ายแล้วก็ลงพื้นนั่นเฉยๆ
อืม
มันเป็นปูง่ายปานนั้นเด้อจับแปะจับแปะกันเนี่ย
นะ
เพราะเพื่อที่จะได้แต่ละแผ่น
เดี๋ยวเบิ่งเขาปูคือง่ายแท้ไปแตะลงแตะลง บัดเจ้าของบัดปูห้องเจ้าของ ปูไปบ่ได้เร่งนะเดี๋ยวจะเอียงพุ่นเดี๋ยวจะเอียงโอ้ว่ะ
ใส่ระดับน้ำ
ได้แกะไหม
ต้องใส่ระดับน้ำ
อืม
ระดับแรกก็จับดิ่งก่อน
เออเออ
จับเอระดับ
ไปหาผัดไทยกินก่อน
หาแนวมันก่อน หาพื้นเสมอก่อน
ย่าไว้
เอา
ถ้ามองด้วยสายตาตรงไหนมันสูง
ไหน
ก็เอาต้นนั้นเป็น
นี่มืออันนี้ออกมา
เป็นฐานตัวต่ำ
ตรงนั้น
ไปกัน
พอตัวต่ำมันเนี่ยก็ต้องยกขึ้นมันสูงอยู่แล้ว คิดเลยสดเมื่อคืนก็ สวก็ไม่ได้ไปดำนาช่วยแล้ว
อืม
จะจ้างคนเอา
แล้วหรือบอก
ที่บ้านที่บ้านผักไปจ้าง
บ้าน อืม กลางคนเอา
ว่าหน้าบ่มันจะท่อข้างเฮือนบ่ ไปหาจ้า
แม่น
หลายเติบอยู่เลย ครับบ่ฮอดกี่ไร่ดอกวะ
เดี๋ยวบ่เกิน
ประมาณ
บ่เกินสามไร่
เออประมาณนั้น
เห็นบอกว่าสองไร่กว่า ประมาณนี้ละ สองสามไร่สามไร่ที่เป็นให้หน้านะ
อืม
อาจจะรบกวนเสือไปรับเด็กนะตอนเย็น ก็จะ ไปเป็นธุระ ไป หาหมอ หมอหู หูได้ยินเมื่อวานมดเข้าเลยโอ้
ยังโปกๆอยู่บ่
อันนี้เหี่ยวเลย
มันหมุนไปตอนมันดังกวัก
อืม
กวักกวักกวัก
มันขัดจีดมันขัด นี่มันดับเลย น้ำมนต์ก็บอก พ่อ ลาได้ไหมพ่อวันนี้ ไม่เศร้านะยาจิ
หืม
ลาวันหนึ่งได้ไหมพ่อ ทำไมลาเรื่องอะไรลูก การบ้านเยอะ ไม่ได้เคลียร์การบ้านเนี่ย บ้านเนี่ย
ไปเลย
เยอะ
นูสาวนูสาวเนี่ย
เยอะไปเลย
เขาแสดงว่าเด็กๆอยู่
ก็เลยบอกโอ้ยวันศุกร์มันไม่ค่อยมีอะไรเรียนมาลูกไป เพราะว่าครูวันศุกร์เขาจะให้แค่การบ้าน
อ้าวนี่ไงเสือ
ดูนะ แอบอยู่เหรอ
อยู่ไอ้นี่ไอ้นี่งมอยู่
อ้าวเหรอ
งั้น
แล้วเลยนั่นเลยบัดนี้
ขอสักห้านาทีก่อน เดี๋ยวเอานอนต่อยหาย
มีดาวบินนอน เดี๋ยวจะกินให้หมดนะครับเมื่อเช้ากินข้าวไปสามคำก่อนไปเรียน นะฮะขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับฝากติดตามให้กำลังใจแล้วก็ชมคลิปอื่นย้อนหลังให้ด้วยนะครับ
แตงโมเราปลูกจะได้กินไหมแตงโมเนี่ย
ได้กินเนี่ย
ขนาดมันแตง
แต่ลูกมันน้อยลูกมันแกรนแกรนน่ะเนาะ
อืมได้กินอยู่ค่ะลูกมันมียาวคือเขา
ว่าจะปลูก
ลูกมันไม่โตเป็นเพราะอะไรอ่ะ
คือเฮาไป คือบักโม่ให้นะเฮาไปเอาไปวานไว้
แต่ตรงที่มันอยู่ตรงปั๊มนะมันโตดิ
ในให้น่ะ
เขาปลูกไอ้เขาปลูกแตงโมเพื่อ
โตเยอะ
เพื่อไอ้
เพื่อขาย
เพื่อขายเนี่ยเขาไม่ได้ให้มันออกทุกลูกนะ
เออเขาเด็ดเนาะ
เขาจะปล่อยไปเขาจะเด็ดเอาเฉพาะ
อ๋อ
เออ
ลูกที่สมบูรณ์แล้ว รักษาแค่ตัวนั้นน่ะ
อืม
อืม
ลูกมันเล็กแก้แกนก็ตัดออกตัดออกเพราะว่า
อืม
อืม
เขาจะให้ไปเลี้ยงแค่ลูกนั้นน่ะ
อืม
เครือหนึ่งเม็ดหนึ่งเนี่ยเครือหนึ่งก็ไม่เกินสองลูก
เหมือนมะม่วงอ่ะเราต้องแต่งกิ่ง
ที่เขาเลี้ยงอ่ะ
อืม
มากกว่านั้นเด็ดออกครับ
มันเดี๋ยวมันไม่โตใช่ไหม
นะเหมือนมะม่วงอะนะ
เขาจะเลี้ยงเอาเฉพาะลูกที่มันสมบูรณ์ที่สุดอ่ะ
ถ้าเราไม่แต่งกิ่งลูกมันก็จะไม่ใหญ่
เครือหนึ่งก็ประมาณสองลูกเขาจะเลี้ยงลูกได้ประมาณนี้ ไม่ใช่ขึ้นสามสี่ลูกก็ปล่อยสามสี่ลูกนะไม่ได้ลูกมันจะไม่เท่ากัน
อยากได้เยอะๆต้อง
เออ
อย่างงกทำง่าย
ก็ยิ่งยิ่งยิ่งไปเห็นเขาปลูกพวกเมลอนอ่ะ พวกเมลอนพวกแคนตาลูปที่เขาขายในห้างอ่ะ
ๆอืม หรือแพง
พวกนี้ก็ปลูกเป็นแบบไอ้เนี่ยแบบไอ้ ออร์แกนิก ไปเกินลูกเครือละลูก แคนตาลูปอ่ะ ไอ้เมลอนอ่ะ เครือหนึ่งเม็ดมันจะเท่ากับเม็ดหนึ่งนะเครือหนึ่งเนาะก็ลูกหนึ่ง เขาจะเอาไปประมาณข้อที่สี่ข้อที่ห้า
เอามาใส่ไม่เป็นลำมันมาใส่
ข้อแรกปล่อย เอาออกข้อที่สองเอาออกข้อที่สามเอาออกข้อที่สี่ข้อที่ข้อที่ห้าเอา ผลผลิต ผลลูกเดียวนั่นแหละ เขาถึงขายได้ราคาไง เขากะได้เลยว่าเขาจะขายเท่านี้ให้คนที่สั่งจอง
มันก็ไม่ได้ใส่ซับมันนี้
เท่านั้นถึงเวลาเขาตัดส่ง
สลับกับใครอ่ะ
ลำคนเดียวก็เขาได้คนเดียวเนาะ
มันจะหลงทราบแล้ว
น้ำเบิดเหรอ ตอนนี้เต็มถ้วยอยู่
น้ำจะไม่อีกก่อน